สวัสดีค่ะ ชื่อวิลาสินีเอกพรพิษนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่บีค่ะ เป็นประธานชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีบริหาร 2565 ถึง 2566 ค่ะ 1 ปีที่ผ่านมาถามว่าได้อะไรบ้างนะคะ ดิฉันบอกตามตรงเลยค่ะว่า ได้ความรักได้ความสามัคคีของสมาชิกในชมรมนะคะ ได้ความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนเป็นพวกนะคะ คือทุกคนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมของดิฉันเป็นอย่างดีค่ะ คือลำพังตัวดิฉันเองนี่คงทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็ทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก ทั้งทุกจังหวัด ทุกหน่วยงานที่เป็นพสบนะคะ คือทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้กิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะตรงนี้คือเป็นความประทับใจนะคะ น้องๆพี่ๆทุกคนน่ารักมากทำให้เราก็ทำงานอย่างสนุกสนานอย่างมีความสุข ชมรมพสบจชตนะคะจัดตั้งมาเพื่อการทำกิจกรรม CSR อย่างสร้างสรรค์ เพื่อช่วยเหลือกิจกรรมของกองทัพค่ะ ทั้งกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 4 นะคะ ในส่วนของพสบนะคะ เราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเหลือตรงนี้ได้ทุกอย่าง ภารกิจแรกของดิฉันนะคะ ก็คือการจัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศล เพื่อหารายได้มาดำเนินกิจกรรมของชมรมค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้นำเงินไปมอบให้กับพสบแต่ละจังหวัดนะคะ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อแต่ละจังหวัดเนี่ยได้นำเงินไปทำกิจกรรม CSR นะคะของจังหวัดนั้นๆค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทางชมรมก็ได้ไปเยี่ยม มอบขวัญและให้กำลังใจกับทหารตำรวจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ได้มีการมอบเงินนะคะจากกองทุนเยียวยาทหารและตำรวจค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งก่อตั้งโดยพลเอกพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะ ผู้แทนพิเศษรัฐบาลนะคะ หรือพี่เดฟของเราค่ะพสบจชตรุ่นที่ 12 ให้กับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะพสบจชตนะคะ ร่วมกับพสบจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็วันนี้ก็มามอบของนะคะ โดยการนำของ ผู้การโพคินนะคะ เพื่อมาเป็นฝันกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ซึ่งเป็นรั้วของชาตินะคะ เราก็ขอเป็นกำลังใจส่วนเล็กๆนะคะ เพื่อ ให้กำลังใจกับทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้เรามากันด้วย ความตั้งใจนะคะทุกท่านคือมาตอนนี้ดีใจมาก ภารกิจเร่งด่วนของทางชมรมนะคะวัดหาดใหญ่ในนะคะก็มีศพของผู้เสียชีวิตจากโควิดเป็นจำนวนมากซึ่งวัดอื่นไม่รับวัดหาดใหญ่ในก็รับผู้เสียชีวิตจากโควิดจนทำให้เมนเผาศพเนี่ยพังนะคะก็ทางพระอาจารย์วัดหาดใหญ่ในก็มาขอความร่วมมือจากดิฉันดิฉันก็มาขอความร่วมมือจากสมาชิกในชมรมเพื่อที่จะนำเงินไปซ่อมเมนเผาศพวัดหาดใหญ่ใน ภารกิจเร่งด่วนอีกภารกิจหนึ่งนะคะก็เนื่องจากเกิดอุทกภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะปีที่แล้วน้ำท่วมโรงเรียนวัดทุ่งคาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะแล้วก็อำเภอควนเนียงนะคะผลกระทบตรงนี้ก็ทางโรงเรียนขอความร่วมมือมากับทางชมรมทางชมรมก็ได้ให้การสนับสนุนโดยมอบถุงยังชีพจำนวน600ชุดนะคะดิฉันก็กับสมาชิกในชมรมร่วมกันไปมอบให้กับทางโรงเรียนค่ะ ในปีบริหารของดิฉันปีนี้นะคะดิฉันก็เน้นเรื่องการศึกษาของเด็กและเยาวชนเด็กผู้ด้อยโอกาสนะคะก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับพสบจังหวัดนราธิวาสนะคะได้ไปซื้อพิซซ่านะคะ มอบให้กับน้องๆน้องๆทานพิซซ่าอย่างมีความสุขเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของน้องๆพวกเรามีความสุขมาก แววตานะคะน้องๆซึ่งไม่เคยได้ทานพิซซ่ามาก่อน เราทุกคนก็รู้สึกมีความสุขกับน้องๆไปด้วยนะคะ ค่ะภารกิจต่อมานะคะก็ได้ไปมอบของแล้วก็ทุนการศึกษาไอติมพวกนี้นะคะให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสศูนย์สงเคราะห์เด็กปัญญาอ่อนภาคใต้ ทางชมรมพสบจชตร่วมกับชมรมพสบทบนะคะโดยการนำของประธานพานะคะพร้อมด้วยสมาชิกนะคะไปมอบให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสที่อำเภอรัตภูมิค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมของทางชมรมพสบจชตนะคะคือได้ไปมอบของให้กับโรงเรียนวัดโคกม่วงที่อำเภอคลองหอยโข่งนะคะร่วมกับพสบจังหวัดสงขลาพสบทัพภาค 4รุ่นที่18นะคะ ทาสีรั้วโรงเรียน มอบซ่อมแซมเครื่องสุขภัณฑ์แล้วก็มอบเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ยค่ะเด็กๆรู้สึกมีความสุขดูจากรอยยิ้มพอเห็นเครื่องเล่นแล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะทุกคนที่ไปในวันนั้นเราก็รู้สึกมีความสุขสัมผัสได้ถึงความมีความสุขของน้องๆดูจากรอยยิ้มดูจากแววตาถามว่าน้องๆดีใจไหมคะที่ได้มีเครื่องเล่นดีใจมากค่ะเพราะว่าเครื่องเล่นพวกนี้น้องๆไม่เคยได้รับไม่เคยมีเป็นสิ่งที่น้องๆในโรงเรียนขาด ในปีบริหารนี้นะคะดิฉันก็รู้สึกดีใจและก็ยินดีมากนะคะที่ได้จัดกิจกรรมรับน้องทั้ง 3 รุ่นนะคะคือรุ่นพสบทัพภาค 4 รุ่นที่ 16 นะคะน้องๆจัดอบรมทางออนไลน์น้องๆก็ไม่ได้เจอกันทางชมรมก็เลยจัดกิจกรรมรียูเนียนให้กับน้องๆรุ่น 16 ได้มาเจอกัน มีการรับน้องพสบทัพภาค 4 รุ่นที่ 17 ล่าสุดมีการรับน้องพสบทัพภาค 4 รุ่นที่ 18 นะคะในปีบริหารเดียวกันเราก็ได้จัดกิจกรรมให้กับน้องๆทั้ง 3 รุ่นในปีบริหารของดิฉันนะคะก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจมากค่ะ ความรู้สึกของดิฉันที่มีต่อชมรมพสบจชตนะคะดิฉันรู้สึก ภาคภูมิใจนะคะที่ได้มาเป็นประธานชมรมถือว่าเป็นโอกาสของชีวิตในช่วงหนึ่งที่ได้มาทำภารกิจให้กับทางชมรมนะคะได้มาร่วมกับสมาชิกเพื่อทำกิจกรรมดีๆกิจกรรม CSR อย่างสร้างสรรค์ของกองทัพบกนะคะถือว่า ภาคภูมิใจมากในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกๆท่าน ที่ให้ความร่วมมือกับ ทางชมรมด้วยดีตลอดมานะคะได้ทำกิจกรรมดีๆให้กับทางสังคมนะคะมีความสุขมากในการทำภารกิจทุกๆภารกิจค่ะ เห็นความ ร่วมมือของน้องๆพี่ๆนะคะไม่ว่าขอความร่วมมืออะไรไปก็แล้วแต่ได้การตอบรับที่เกิน 100% นะคะก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกในชมรมทุกๆท่าน ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตลอด1ปีที่ผ่านมาทำกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในปีบริหารที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องบุ๋มบิ๋มนะคะประธานพสบจชตรุ่นที่ 13 นะคะในปีบริหารนี้พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่านนะคะก็ขอให้ทำงานได้อย่างมีความสุขมีอะไรที่พี่ จะช่วยเหลือได้ก็ขอให้บอกนะคะในฐานะเป็นประธานผ่านพ้นก็ยินดีให้ความช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ